สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็อยู่ช่องจ่านะครับ วันนี้จ่าก็จะนำประสบการณ์ดีๆแล้วก็สาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับที่จ่าจะนำมาบอกกล่าวเพื่อนๆเผื่อเป็นแนวทางหรือถ้าเพื่อนๆมีญาติพี่น้องหรือใครที่เป็นอยู่นะครับก็อาจจะช่วยรักษาแล้วก็บรรเทาแล้วก็ทำให้หายไปได้นะครับก็ประสบการณ์ที่จ่าจะบอกกล่าววันนี้นะครับคือโรคเหน็บ แล้วก็นิ้ว ชานะครับเนี่ยมันจะชาบริเวณปลายนิ้วนะครับหรือใครที่เป็นเหน็บอยู่เป็นประจำนะครับก็ใช้เจ้าสมุนไพรตัวที่จ่าจะบอกนี้นะครับไปรักษานะครับโดยแค่เพียงง่ายๆครับโดยวิธีการดื่มกินเท่านั้นนะครับก็สมุนไพรที่จ่าจะบอกในวันนี้เขาคือบอระเพ็ดครับ ก็บอระเพ็ดเป็นสมุนไพรไทยที่ ทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับมันมีรสชาติขมแต่สรรพคุณและประโยชน์เขาเยอะเหลือเกินก็จากที่ประสบการณ์ของจ่านะครับก็จะเป็น เหน็บ แล้วก็เป็นเหน็บบริเวณที่ขาแล้วก็นิ้วปลายนิ้วเนี่ยครับ มันชาแล้วปลายนิ้วเนี่ยไม่ใช่เฉพาะปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าก็ชานะครับเมื่อมันชาแล้วมันก็รู้สึกปวดหรือบางทีเราไป หยิบจับสิ่งของนะครับมันก็รำคาญมันเหมือนเอ่อมันไม่รู้สึก นะครับก็มันเป็นอาการที่เอ่อเรา เอ่อรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ก็จากเขาไปเห็นเพจเพจหนึ่งที่เขา แนะนำแล้วก็ แชร์มาจากก็เลยจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับแชร์เผื่อให้เพื่อนๆที่ เอ่อเป็นเหน็บเป็นนิ้วชาได้ลองรักษาเพราะว่าสมุนไพรก็หาได้ง่ายๆเป็นบอระเพ็ด นะครับเพราะว่าบ้านจ่าก็ เอ่อเผอิญเอามาปลูกแล้วก็เอามาเสียบไว้ธรรมดาเนี่ยครับมันก็แตกแล้วมันก็เลื้อยเอ่อทำให้ มีจำนวนที่เยอะนะครับ ก็จากประสบการณ์จ่าที่จากที่ได้ดูคลิปวิดีโอมาก็จ่าก็เลยเอามา ทำแล้วก็ลองรับประทานก็ตอนนี้ก็นิ้วมือกับนิ้วเท้าหรือเหน็บก็คือไม่มีอาการแล้วนะครับเพียงแค่ กินเพียงประมาณสิบวันมันก็จะเริ่มเห็นผลนะครับจากการที่เราทานสมุนไพรของเราก็สมุนไพร เรานี่ก็หาไม่ได้ไม่ยากนะครับก็ ปลูกง่ายด้วย นะครับก็ เผื่อเพื่อนๆนำไปลองก็เดี๋ยววิธีการทำยังไงเดี๋ยวจ่าตามจ่าไปชมเลยครับ ก็เนี่ยครับเป็นเจ้าต้น บอระเพ็ดนะครับ ที่จ่าปลูกไว้นะครับเนี่ยโอ้โหเป็นกิ่งเยอะยาวมากครับ ก็เสียบไว้ ปักแล้วเขาก็แตกออกมาครับ เลื้อยเต็มเลยครับ แค่กิ่งเดียวนะครับ ที่ เป็นสมุนไพรพระเอกของเราในวันนี้เลยนะครับที่ เเราจะ นำไปทดลองกันนะครับ ก็ จ่าก็หายแล้วนะครับก็เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนำไปทดลองเอ่อ กินเผื่อ จะได้บรรเทาทุเลาไปนะครับนี่ ก็ปลูกไว้เยอะเลยครับ เนี่ยมันเลื้อยของมันไปนะครับ เลื้อยตามรั้วลวดหนามนะครับ แตกกิ่งก้านไปเรื่อยครับ ก็เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากจะได้เจ้ากิ่งบอระเพ็ดเอาไปปลูกก็เพียงแค่เอาไปปักไว้กับดินร่วนรดน้ำเขาเป็นประจำเช้าเย็น นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเขาไปเลยครับ ปลูกง่ายติดง่าย ตายยาก นะครับ สำหรับเจ้าบอระเพ็ดนี้ นี่เราก็ได้นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้แล้วนะครับสมุนไพรไทยของเราเพียงแค่นี้นะครับก็ อยู่ได้กินเป็นอาทิตย์ครับ ก็นี่ครับ สำหรับจ่าก็ทิ้งเขาไว้จนครบสิบนาที นะครับก็ สมุนไพรเขาก็จะละลายออกมาปนกับน้ำโซดานะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไว้ดื่มรักษาเจ้าโรค ปลายนิ้วชาเหน็บชาหรือนิ้วเท้าชา นะครับได้ก็ แค่นี้ครับดื่มเลยครับ ก็รสชาติก็ ขมอยู่แล้วนะครับก็เพื่อนๆที่จะใช้น้ำอัดลมก็สามารถใช้ได้นะครับก็ เพียงแค่เพื่อนๆดื่ม ช่วงเช้าและเย็นนะครับก็ ประมาณสิบวันนะครับสำหรับโรคที่จ่ากล่าวไปนี้เขาก็จะทุเลาเบาบางแล้วก็หายไป นะครับเพราะว่าเจ้าบอระเพ็ดเป็นสมุนไพรไทยที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็เพียงดื่มกินโซดากับเจ้าบอระเพ็ดเพียงเท่านี้ก็จะช่วยรักษาโรคเหน็บชา นิ้วชาปลายนิ้วมือปลายนิ้วเท้าได้ นะครับ อีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีบอระเพ็ด นะครับเนี่ยไม่มีเจ้าเจ้าเนี้ย นะครับก็จ่าก็ สามารถส่งไปให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็เพื่อเผื่อเพื่อนๆนำไปปลูกกันนะครับก็ จ่าก็อาจจะตัดให้ความยาวอย่างละหนึ่งคืบเพื่อนๆก็นำไปเสียบในกระถางในการที่จะเพาะปลูกโดยใช้ดินร่วนนะครับรดน้ำเข้าเป็นประจำเช้าเย็นแล้วก็ จะอาจจะส่งไปให้ สองถึงสาม ท่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆได้นำไปปลูกแล้วก็เอาไว้กินได้เลยนะครับก็ ทิ้งคอมเมนต์ที่ที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะครับทิ้งคอมเมนต์ชื่อที่อยู่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจ่าจะส่งจดหมายไปให้นะครับก็มันก็ ปลูกง่ายแล้วก็ตายยากนะครับ ก็ถ้าทิ้งไว้เดี๋ยวก็ส่งจดหมายทางไปรษณีย์นะครับเฉพาะในประเทศนะครับส่วนต่างประเทศผมคงส่งไปไม่ได้ นะครับก็สำหรับวันนี้ จ่าก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอก็ยังไงช่วยฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ